สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวยติดคลองชลประทานนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลเกาะหวาย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก เนื้อที่ตามโฉนดเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ราคาขายไร่ละ สี่แสน บาทนะคะ ขายยกแปลงนะคะ ติดถนนเลียบคลองชลประทานนะคะ กว้างประมาณเกือบ สองร้อย เมตรนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ติดถนนหินคุกค่ะ ยาวประมาณเกือบ สามร้อย เมตรนะคะ ในรูปเราก็จะเห็นว่ามีการกันถนนนะคะ กันถนนเพื่อจะเทคอนกรีตนะคะ โครงการมาแล้วนะคะ ของอบต.เกาะหวายนะคะ ถนนน่าจะกว้างไม่ต่ำกว่า หก เมตรนะคะ ดูจากแนวกันกันไว้นะคะ แต่โครงการมาแล้วนะคะ เท่ากับว่าติดถนนสองด้านเลยนะคะของเรา ที่เป็นที่นานะคะ ต่ำกว่าถนนประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ โดยประมาณ วิวเขาใหญ่ค่ะ ชัดเจนมาก อากาศดีค่ะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ ใกล้สาธารณูปโภคเลยนะคะ ตรงนี้ห่างจากเมืองนครนายก ใกล้แมคโครโลตัสโรงพยาบาลประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ ใช้เส้นสุวรรณศรนะคะ เข้ามาทางวัดเกาะหวายประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ เข้ามาถึงที่ดินของเรานะคะ ใกล้สปอ.ปากพลี ใกล้ตลาดท่าแดงนะคะ สอง กิโลเมตร หรือจะเดินทางไปปราจีนบุรีก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ สะดวกมากเลยนะคะ เป็นถนนลาดยางนะคะ จากถนนสุวรรณศรเข้ามา ถ้าเกิดเลยขึ้นไปจากที่ของเราก็จะเป็นอบต.สา อ่า อบต.ศรีนาวานะคะ ปั๊มน้ำมันศรีนาวาประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร ใกล้ทางขึ้นเขาใหญ่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ เดินทางจากกรุงเทพมหานครก็แค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ สะดวกค่ะ เหมาะซื้อปลูกต้นไม้ หรือจะให้ให้เช่าทำนาต่อก็ได้นะคะ ซื้อเป็นที่จัดสรรนะคะ เหมาะมากค่ะ ที่จัดสรรข้างเคียงเราราคาไร่ละ แปดเก้าแสนแล้วนะคะ ตอนนี้ แถมติดถนนสองด้านกว้างด้วยนะคะ สนใจนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี LINE ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเห็นวิวเขาใหญ่ชัดเจนมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ สวัสดีค่ะ